อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขุดปูอยู่ใกล้ๆสะพาน
อยู่ใกล้สะพานทุ่งนา
ทุ่งนา
ป้าบอกลุงป้าอาไปยังถือเอา มื้อนี้สวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิไปขุดปูงดออกจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งในแขนหลังไป
ไปดูดวงอาทิตย์
ออกกำลังกายปกติไปแล่นมาในมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปขุดปูเห็นหูปูหลายหลาย ไปกับหลานสองคน หลานผู้ชายบ่ได้มานำ ไปกับหลานน้อยผู้หญิง สิตัวใหญ่กว่าป้าแล้วพี่น้องอยู่ป.3ปีนี้ เบิ่งรถเนี่ยลูก นี่ขุดปู รถน้ำเด้อ ไอโย
ข้างนอก
เพื่อนสีขามาแล้วทุกคนนี่แหละองครักษ์หน่อย
โอ้เขาลักดำ
บักลาไปใส่มาแม่จะไปขุดปูปะ บักลาไปใส่มาอุ้ยหมอกเบอร์เลยพูดอ่ะเดี๋ยวให้มันมา
โอ้ไปเลยกินต้มมา
บักลาไปใส่มาเออเหยียบเกิน
ไปกินต้มมาน่ะ
ไอ้เรียนขี่ตมตั้งไหนมาเว้ย บักลาไปใส่มา ไป อาเลนไปเล่นน้ำพี่โม่ไป โอ้ยได้ยินเสียงดีอาเลนเล่นเล่นเล่นน้ำพี่โม่อาเลน เล่น ทุกมือสิไปจ็อกกิ้งเพิ่นสิแล่นน้ำพี่น้องปะ มื้อนี้สิพาเพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นไปทุ่งนาก่อนละพุ่น ด่างมีแต่ขี้ตุ่ม ด่างมีแต่ขี้ตม <laughs> ไอ้เหี้ยวโอ้ยหมอก <laughs> ลาไปใช้มา บรรยากาศ ยามแลงพี่น้อง ย่างลงทุ่งนา <laughs> ถือดีๆเด้อ โอ้เพิ่นไถนาพี่น้องเลย แดดส่องฮ้อนเลย ลองรถมันเข้ามาลูกรถสิเหยียบมัน รถสิเหยียบมันไปย่างลูกย่าง ไปกับพี่โม ไปทงนา นะขุดมึงไปทงนาเลยบ่ ขุดปู สิมาตาบ่ายกับบ่ไหวพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนบ่ไหวฮ้อนพะโลพะล่า ฮ้อนจนสิเป็นลมกัน แล้วมาตอนค่อยแรงๆ 4 โมง 5 โมงแลงก็ว่าไป มันฮ้อน เฉากล้วยข้ามมาลูก ลาไปสิมา พิเตอร์เฉากล้วย โอ้คนไถตัวคุณตัวคุณที่ว่าไถมั้ง เออข้างยางคนตัดหญ้าตอนนั้นมันโมโม โอ้ สิไปขุดอยู่หน้ามูพี่น้อง เพิ่นยังบ่ไถดอกอาจสิไถดักไว้แล้วแต่มันก็เมื่อวานไปเบิ่งแล้วก็เห็นหูปูอยู่เนาะแม่นบ่เห็นหูปูอยู่บ่ เห็น
เห็นอยู่มั้ง
เออจ้าก็บอกว่า เฉากล้วยไปละ ย่างแล้วลูกย่างแม่พี่โม่มื้อนี้แม่พาขุดปู โอ้กาเพิ่นกำลังขึ้นเพิ่นหว่านกา บ่ไปพุ่นพุ่นย่างไตไปทางไหนไปทางไหนล่ะ
สนุก
ทางพี่แล้วพี่ห้างยุงพี่บ่แม่นบ่ ทางพี่ เอาเนี่ย
นักกล้วย
มันสิย่างลงข้างหน้าไปนี่เลยคาดไปนี่ก็ได้มั้ง
ข้างหน้าไม่อยาก
เอาละพูนไปมองเพิ่นสิตัดหญ้าเปิดมา หมดแล้วบอกว่าอย่าเอามา
เอาเนาะ
หน้ามันหนักมันเสียวสองขวัญพุ่น
เอาเลยอันเดียว
เออ ไปย่าง
นะเสียมาหมด
โอ้ยเสียมบ่หนักดอกแค่นั้นนึง ส่วนอันใหญ่มากสิบ่หนักบ่ โตบักใหญ่กว่าเสียมยังสิหนักโอ้เพิ่นกันบ้านเขาพี่น้องกำลังงาม ที่ป่าบ่นี่
โอ้
ฮะ มันสิย่างลงขั้นลงดินล่ะ
น้ำปะ
น้ำแต่บ่ให้มันเป็นน้ำเลย
น้ำ
ย่างลง เหยียบไปน้ำเออ
พี่โค้ช
แต่ขี้ข้นตัวพูดได้ว่าบ่ขี้ข้นคิดดินคิดตรม มันไถให้นา ให้นามิเตอร์เสาก็มาทางนี้มาทางมัน
เฉากล้วย
ย่างพูดน้ำคลองล้อรถนะย่างไงย่างน้ำล้อรถไป ตัดหญ้าให้หน้า พูดสมุนยางน้ำกลนสวัสดีครับ สวัสดีครับ โมมันหมาเจ้าของดอกพี่น้องหมาหมูแต่ว่าไปเล่นซุมือเพิ่นกะสิไปน้ำซุมือซุมือ นั่งมือก็เอาน่ากินมาตอนเพิ่น ซื้อค่ะฮอทดงฮอทดอกไก่ทอดมาให้ มิสเตอร์เฉาก๊วย บรรยากาศยามแลง นกแต่แต่ห้องแต่แต่บ่ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายหรอกพี่น้องมาถ่ายให้เห็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาชีวิตบ้านๆผู้ใดอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็เบิ่งเอา เด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลกะสู้ๆดูแลสุขภาพนำโควิดหลาย โควิดมาช่วงนี้ มาถ่ายหยังก็บ่ได้มีหยังสาระเยอะแยะ หาอยู่หากินนำทุ่งนำนา หนีมาจากเมืองกรุงก็มาอยู่ไร่อยู่นา ช่วงโควิด ก็สิกลับไปอีกบ่กลับก็ค่อยว่ากันละอนาคตพี่น้องเอ้ย ย่างไปนั่นบ่ มันฮู้หยัง
อืม
ขึ้นบ่ไหวเฮ้ย
นี่เลยเลย
เอาบ่เอาข้างหน้าเพิ่นขึ้นมาพุ่นไปเอาอยู่ให้หน้าพุ่น
เนี่ย
เออพุ่นให้หน้ามันหลายกว่า ย่างไปพุ่น ย่างหันหัน ย่างหันหัน นี่บ่เนาะ
ตัวเหี่ยว
เอาตัวยังนี่
ตัวปู
แม่มือมันบ่ ไอ้ล่ะจกเขาแม่ได้แล้ว
เออค่ะ
มันบ่กัดดอกตัวน้อยๆนึงอ่ะเร็วนี่ตัวน้อยๆเร็ว
ไหน
ไปดิ เออเอาปูมาใส่หมูแดงหลายๆ เอาไปโซ่ใส่กล่องเพิ่นเบิ่งน้ำบิดบิดจะจับมันสั่นเวลาจับปูมันสิกัดจับตัวสั่นตัวน้อยจับปูจับดีๆเบิ่งล่ะอะ
กัด
จับไปเพิ่นเบิ่งน้ำได้แล้วไปเบิ่งดูไปโซ่ใส่กล่องย่างไปใส่กล่อง
นี
ได้แล้ว
่ ตัวเล็กๆเอง
โอเค ไป ไปคู่
ครูไปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
ดีๆด้วย
กำลังจะไปหานะ
เอาไปนั่หาปู่
ไปหาปู่ไปหาอีกรูหนึ่งนะ
นี่ปะเนาะ
มีไหม
มา เบิ่งกล้องน้ำเบิ่งกล้องน้ำ ยื่นมือออกไกลๆยื่นมือกล้อง ไม่เห็นหูปะ
ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
ก็ดีเหรอ เขาสิบ่ได้ไปหมองเก่าบ่ไปพุ่น
เมื่อวานนี้เราเห็นเลย
เนาะเอาพี่ เด็กชายชาวกล้วย
ชาวกล้วยไปไหนแล้ว
เด็กยังหลัง
ชาวกล้วยชาว
เฮ้ยนี่
กล้วย
เฮ้ยมันหูนี่
โอ้รูใหญ่มาก
มีสองหู มาดูสิเนี่ยมาเอาซุ่มไปไต่หูมัน ไม่ต้องไปซุ่มมันต้องไปตีมันนี่แหละตามไปเฮ็ดเอง เห็นบ่พี่น้องไอ้หูหนึ่งละ โอเค
เยอะมาก นี่ก็มี นี่
เออ
เดี๋ยวไปอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว ดู มันสิมีตัวบ่เนี่ย ถอยไปจกเสียบใส่หัวบ่เห็นดิ อ่ะดีดิโมโอ้ตื่นละ
ตัวเป็นไงวะ
เออนี่
ไงวะ
อยากเสียบเขามันละเดี๋ยวเบิ่งอย่าเพิ่ง มาถือเสียม พี่น้อง เห็นปะ มันอยู่ใน
จกออกมาเลย
ดัง
เห็นแต่กล้ามอ่ะ
นี่ปู่มันเชียง
เอาตัวออกมาเลย ดูอู้มันดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ตัวไม่
มันสู้ครูด้วย
ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
นี่ไงมันสู้ครู โอเค
สู้ฉันเหรอ
งามหน้ามันกับบ่ใครมั่นปานใดแต่ว่ามันก็พอกินได้
อู้เอาดิบมือเลย
มันตื่นๆพี่น้อง มันบ่อยู่ลึกเท่าไหร่พี่น้องเห็นบ่ตัวผู้อีกละ
ตรงนี้ตรงนี้
มันมีหูหนึ่งอยู่
หูนี้มันดันออกมาละ
เห็นละ ได้ปู
หูนี้ไม่ดินดันอยู่
บ่ฮะ มาถอยมา ได้ตัวหนึ่งนี่นี่เด้ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เห็นอยู่ อ่ะมันสับขี้แตกแล้วบ่ ดังแอดแอดอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ย ตายแล้วมั้ง สับพวกเลยเมื่อกี้มันบ่อยู่ลึกเลยโอ้ยอีหลีตายแล้วมั้ง โอ้ยสับกระดองมันตาย น้องเห็นบ่ สับส่วนกระดองมัน
ชักกล้วย แล้วตรงนี้มันดันดินออกมาอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคถอยไหม นี่มีสองหูตัวนี้เอาก็คู่ถอยให้ป้าได้ไหม ไปยิงโม่
ตรงนี้ก็มี
สองหู
หูดันนะ
มันเฮ็ดหูหลอกเข้าบ่
บริ
หูไง โอ้หูบักเอฟเลย คือสิลึกแท้
มีบ่เนาะ
นี่นะมีอยู่ดอก
โอ้เออไปหลอกว่ะ
หูบักเอฟเลยหูกบว่ะ
อุ้ยโกประกาศจับ
หืม ขุดหูใหญ่แท้
ผู้หนู
โอ้ย
เห็นปะ ลึกเถอะ
เบิ่งกล้องด้วยว่าเห็นป่าบ่
โอเค
เบิ่งซื่อเด้ออย่าไปจับเด้อ
บ่เห็น
เอาเห็นเหรอ
บ่เห็นป่า
เอาจะเป็นคุณงานมาผิดด้วย เอาตรงๆจับเอา ตัดลงเห็นบ่ นี่มันอยู่ตัวมัน ตัวมันดีนี่เว้ย ตัวนี้น้อยนึงเห็นบ่เห็นป่าบ่
ตั้งลึกโอ้โห
เห็นอยู่บ่
เห็น
นี่ตั้งลึกด้วยตัวนี้
ตัวเล็กๆเองแต่ว่ารูลึก มีอีกไหม
มีกบบ่ มีกบเอฟไหม นี่หูหนึ่งอาหารมานี่เห็นบ่ กล้องซูมจับนิ่งๆ คุณข้างหน้าเพิ่น <laughs> โอ้คือหูเยอะแท้ เราต้องไปเฮ็ดหยังมัน ได้ละ ได้แล้วพี่น้อง
ก๊อกก๊อกแล้ว
นางก๊อกก๊อกเอาคู่มาใส่
ดูใส่คู่เลย
คู่มาใส่
นั่นปะ
มันมาตายบ่ฮะนั่นได้มันหู้อย่างมันอัดหู้มันไว้เปล่ากูเด้มีหู้หนึ่ง นี่ได้หู้หนึ่งโอ้ยตาย เมื่อยพี่น้องโอ้นี่มันมีน้ำพร้อมมันมีหนูพี่น้อง
ขุดเลยนะ
ขุดเลย ลองขุดดูสิ
โอ้
ได้ปะ
โอ้น้ำ
เออขุดออกลูก
ขุดไม่เป็นนะ
เออ
<laughs>
ค่อยๆขุด
ติดหมดแล้ว เป็นรูอ๋อคุณรูนะ
ได้ปะ มันมีโตนบ่
มันอยู่ข้าง
ได้ปะมันไต่ออกมาไต่ละ
ดีดี เด้เด้ เด้
เออเอาสิเอามาป้าขุดดู
ดี
เออไปป้าขุดดู
ยกเข้าไปเลยไม่ออกมาแล้ว
เอาเนี่ยเอาหยิบเอาชุบเอามาก่อนมาใส่ เอามาใส่ ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งละ
ตัวไหนอะตัวผู้หรือตัวเมีย
นี่ ได้ตัวหนึ่ง
ตัวผู้หรือตัวเมีย
โอ้ยอยู่ใส่เลยนี่เด้
ตัวผู้ ตัวผู้
แจ็คตัวผู้ได้ตัวผู้อ่ะ ได้ละ
ตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวเมีย
อ่ะตัวนี้ฟังดีด้วยล่ะ
ตรงไหน
ย่างฟังก่อนเดี๋ยวป้าหันกล้องก่อน ไปเลยนั่งลงนี่หูมันนี่ พูดอะย่างไปข้างคุณ
ไหนรูมันอยู่ทางไหน
เออสอเบิ้งนะสอเบิ้งนี่นี่ สอเบิ้งดินนี่สอเบิ้ง
เนี่ย
เออต้องขุดเบิ้งดู นี่บ่ เอาย่างดีๆได้บ่ได้
ตื่นเหรอ
เออ นี่บ่ มันอัดหูนไว้ มีอัดหูนไปมั้ง
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่ไปย่างต่
ดินแตกเฉย
อย่างต่อ หาหูมันก่อน โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้มันแลนลงกี่นี่นี่ มันแลนลง ไม่ใช่ล่ะ
หมดจอไปเลย
เดี๋ยว
เล่นดีวะ
เพิ่งนี่ผู้ใดเห็นบ่นี่มันอยู่ในอ่ะลองขุดเบาดูเดี๋ยวมันเห็นตัวมันอยู่ ขุดดีๆมันจะโดดใส่ป่าโดนกล้องเฮ้ยเด็ออกมาเนี่ย
เด้อ เด้ขามันน่ะ
เอาลองขุดดีๆเนี่ยโดนเม็ดแดงนะเอาอย่าไปมือไปจกเอาเสียมจกเอา ค่อยๆงัดเอินขึ้นมาล่ะ ได้ละอ่ะยิบเลยตรงนั้นล่ะ
ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละตรงอีลาตรงกลาง ยับตรงกลางหุ้งไปตรงนั้นล่ะ
นี่ไง
เห็นบ่หลังมันดึงได้บ่
บ่เห็นเลย
เอาคุณลงไปไหม มิสเตอร์เฉากล้วยช่วยพี่โมหน่อยสิ ช่วยพี่โมสิ แล้วปีกตรงนี้แหละตรงหูนี่ นี่แหละ
โอ้มันอยู่ไหน
อ๋อมันนี่ไงเห็นว่าหูมันอยู่นี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่นี่เห็นบ่เนี่ยนี่เนี่ยเห็นบ่ <laughs> มันตัวน้อย
ตัวเล็กจัง
เอาไปตำบักต้องก็เสียบตัวนี้ ดูดิอ่ะให้เพิ่งกล้องเพิ่นเบิ่งดู
ตัวผู้หรือตัวเมีย
จับปีบังขางมัน
ตัวผู้
ไหนดูที่ตัวผู้อีก ไป
ตัวผู้เยอะละทำไม
โอเค โอ้ตัวนี้มันมาไต่ เนาะเอา
โอ้รูบักใหญ่
มิสเตอร์เสากล้วย
เธอกล้วยนอน
เสากล้วยนอนเหรอไป ไปลาปะ นี่หูอยู่บ่เนี่ย ตัดหญ้าบ่พอ
นี่ด้วย
ตัดหญ้าบ่ โอ้มาหน้าพอหมูพี่น้อง หาขุดปูพ่อ
นี่บ่แม่นสิว่าเย็น
นี่เด้โมหูนี่มันไงป้าว่า
ป้าเย็นนี่บ่
เฮ้ยนี่เด้ นี่
โหลึกจัง ใหญ่จัง
ตั้งกล้องก่อน
โอ้ยอีหลีตรงนี้ก็มี
เห็นบ่
โอ้อีกระปุก
เห็นบ่ หูที่ป้าบอกกันบ่
โอ้ มันกันเหรอ
มามามาดู ขุดขุดสิ
โหมัน ดีอหย่างบ่แม่น
ขุดง่ายอยู่เพิ่นไถแล้ว เพิ่นไถแล้วมันก็สิขุดง่ายแต่มันขึ้นลึกค่ะ
บ่แม่นมีหลายตัววะ
โอ้ มีหลายตัวหรือว่ามีตัวเฮ้ยไถดู คือไปเห็นล่ะ มันมีบ่ละบ่
เราจกเป็นหู
หลังเด้หลังคุกลุก เด้เห็นหลังมันแล้ว เห็นบ่
งัดออกมา
เห็นไหม ตัวหลังมาแล้ว
ตัวเมียตัวผู้ อู้ตัวใหญ่
โอ้ตัวบักเอฟ ตัวบักไง พี่น้อง
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวบักเอฟ
ถ้าตัวเมียอร่อยนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จับถือโซ่ดูถือบีบเข่าบีบตามันเข่า ได้อยู่บ่
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เดี๋ยวเบิ่งดู หลุดมือ
ตัวเมีย
หรือเมียบอกใส่เบิ่งใกล้ยังมา
จะว่า
เวลานั่งลงไม่เห็น เห็นละกุ้งโอเคเดี๋ยว ได้ยังบ่หลายพี่น้องค่ำแล้วสิกลับก่อน เอาไปป่นก็พอได้ป่นอยู่เด้อนี่
จะไปทำ
เพิ่นตัดหญ้าอยู่ให้หน้า บรรยากาศทุ่งนา
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อ ของเรานะคะ
ให้กำลังใจพวกหนูด้วยนะคะ
ให้ กำลังใจให้หนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเด้อที่รับชมคลิปนี่มันก็บ่ได้มีสาระหยังมากมายดอกคลิปหาอยู่หากินมาขุดปูอยู่ห้องหน้ากับหลาน ก็บ่ได้หลายคำแล้วก็สิเมื่อตัวได้ป่นอยู่ดอก ได้ป่นสิไป ล่องก็สิหาเลาะๆเบิ่งเงือกก่อนจั่งใดกะ ขอบคุณหลายๆเด้อฝากเป็น กดก็เป็นกำลังใจให้แน่เพราะว่าจะได้เป็น มีกำลังใจเฮ็ดคลิปกันต่อไป ขอบคุณหลายๆค่ะอันใดที่บ่เหมาะบ่ควรก็ขอขมาลาโทษเด้อกะขอโทษหลายขอบคุณค่ะ Thank you so much everyone ขอบคุณหลายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย